สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
น้ำขวดนึงหัวยาย
กินที่ในเมืองก็จะไปกินร้านอื่นมันมันปิด เลยได้มากินก๋วยเตี๋ยว ร้อนมาก มันร้อนต้องทำให้มันเย็นก่อน ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส <laughs> ไปโฆษณา กินก๋วยเตี๋ยวก่อนไปหาหมอด้วยค่ะ เดี๋ยวไปนั่งท่าโดนเดี๋ยวเดี๋ยวหงุดหงิด เดี๋ยวแฟนหงุดหงิด Moi, je fais avant, manger avant parce que après toi t'es t'es pas trop nerveux.
Ouais. T'as peut-être raison.
ไปเบิ่มเลยค่ะ
เอาเส้นมาเลยค่ะ บะหมี่แห้งพิเศษหนึ่ง บะหมี่แห้งพิเศษหนึ่ง บะหมี่น้ำไม่ผักไม่เจียวหนึ่ง แล้วก็เล็กยำทุกอย่างหนึ่ง
อืม
มี ชามะนาวกับน้ำมะนาว
อร่อย อร่อย
น้ำตาลไม่หวาน
อยากกินหยังได้กินเบิดอยู่เมืองไทย คืออยู่เมืองนอกเลยอยู่เมืองนอกหากินยากได้ก๋วยเตี๋ยว อืม เราก็สิพากันไปเซ็นทรัล
หนังปลากรอบอร่อยค่ะ
หนังปลา อร่อย อร่อย เดี๋ยวสิไปทา ไปล่อหมอโดนค่ะ โดนอีหลีเด้
มีไส้ไหม เอาเอาแต่ไส้กับหมูสับ
อืม รองท้องรองท้อง แล้วก็จะไปกินอะไรที่ที่เซ็นทรัลอีก On va prendre quelque chose à Cobason, un peu. Plus tard. Plus tard, on va manger quelque truc là-bas. Comme euh, dessert.
Elle est vachement bien servie, hein, la, la soupe.
หืม
Elle est vachement bien servie, la soupe, hein.
เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอ่าถ้วยใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่ว่าซั่น ว่าถ้วยใหญ่จั่งใดพี่นี่สั่งพิเศษให้เราเนาะ จ่ายกี่ร้อย ก็จะประมาณหนึ่งร้อยบาท พี่นีว่านะ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
กุนเชียงหมูสับใช่ไหมคะ
หากินอยู่เมืองไทยได้กิน ทุกอย่างที่เราอยาก ที่เมืองนอกต้องทำใจนะคะ ร้อยยี่สิบ นะคะนะคะ แค่นั้น แล้วแล้วหลังจากนั้นก็จะไป คุยกับคุณหมอนะคะเนาะ ค่ะพี่นี่สาวอุดรคนโก สาวอุดรจอนสิแลน เมียฝรั่ง nsp Channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ คลิปเอ่อ คลิปละคำค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปละคำ พริก พริกภาษาฝรั่งเศสว่า piment บดคือ haché ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนด้วยค่ะ บ๊ายบาย